คนบุกรุกป่าหรือว่ากฎหมายบุกรุกคน
ผมถามว่าคนที่มาก่อนนะครับจะไปบุกรุกคนที่มาทีหลังได้หรือไม่ มันก็มีแต่คนที่มาทีหลังใช่ไหมครับที่จะบุกรุกคนที่มาก่อน
เขาเหยียดหยามว่าเราไม่ใช่คนใน คนกะเหรี่ยง เขาพยายามแบ่งให้เราเป็นกะลาง แล้วก็มีการลาดตระเวนตรึงกำลังมีการข่มขู่ชาวบ้านว่าถ้าออกมาพูดเรื่องนี้เรื่องนั้นอาจจะกลายเป็นบิลลี่อะไรอย่างนี้ก็มี
มีกลุ่มคนบางกลุ่มที่พยายามจะไล่พี่น้องบางกลอยกลับไปพม่าผมถามว่าเขารับรู้ประวัติศาสตร์เหล่านี้หรือเปล่า
มันสะท้อนให้เห็นว่าเนี่ยพอเป็นกลุ่มคนชายขอบหรืออย่างกลุ่ม Indigenous People มันก็เลยยิ่งต้องการหลักเนี่ยมาการันตีสิทธิ์เขาให้มากขึ้นนะคะ
เรามีสิทธิเพียงใดภายใต้รัฐธรรมนูญและกฎหมายชาวบางกลอยที่ถือบัตรประชาชนคนไทยก็มีสิทธิตามนั้น
ตกลงเขาต้องเหมือนคนอื่นไหม ก็ต้องตอบว่าในเรื่องนึงเขาต้องเหมือนคนอื่น แต่ในบางเรื่องเนี่ยเขาต้องได้ดีกว่าคนอื่น เพราะเขาเป็นกลุ่มที่มีวัฒนธรรมที่จวนจะสูญพันธุ์
ชาวบ้านคิดว่าถ้าได้กลับไปอยู่น่ะขอแค่มีข้าวกินก็พอแล้ว
ดังนั้นเราเกลียดชังชาวปากยอด้วยเหตุผลอะไรกันแน่ เรากำลังหวงแหนอะไรอยู่ แล้วทำไมอคติมากมายถึงได้ไปควบรวมกันอยู่ที่ชาติพันธุ์เดียวในพื้นที่เดียว เราเคยย้อนกลับมาตั้งคำถามหรือเปล่าว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวปากยอ มันเป็นเพราะว่าพวกเขาเป็นภัยคุกคาม หรือพวกเขาถูกสร้างภาพให้เป็นภัยคุกคาม